ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ สมุทรสาครนะครับผมมาขึ้น ตะกร้านะครับ ไปอำเภอฝางเชียงใหม่นะนี่ตะกร้านะครับผมไปขึ้นส้มนะเป็นงานไปกลับนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นนิคมอุตสาหกรรมอ่ะ ผมไม่แน่ใจแต่ว่าอยู่ในจังหวัดสมุทรสาครนะ เดี๋ยวไปขึ้นส้มนะ กำลังพวกพี่ๆเขาก็กำลังขึ้นกันอยู่ ผมก็ช่วยเขาด้วยนะ โอเค วันนี้ก็ เดินทางไกลอีกแล้ว นี่นะครับผม กำลังทยอยเอาออกมา ประมาณ 400 ใบนะครับผม ประมาณ 400 ใบนะ โอเคครับผม เดี๋ยวมาดูตอนขึ้นเสร็จเลย
ยังไงก็ต้องพอแล้วล่ะ
ฟ้าใส่ได้กี่ตั้งตั้งนะ สี่ตั้งกับ40
หลังได้เท่าไหร่นะสี่ตั้งเหรอ หรือสาม หลังได้เท่าไหร่
3
ได้ถึงสี่ไหม
ก็ได้ เดี๋ยวมันจะบังไฟ
อ๋อ
ลองเอาตะกร้าเปล่าตั้งดู
ลงมา
สูงเข้าทั้งชั้นสองละ
มันรับปากเขาเลยเนี่ยดูแล้วเนี่ย
ฮะ
มันรับปาก ว่าได้ 800หรือ640
ต้องถามโชเฟอร์ ต้องถามโชเฟอร์
2 hours later.
โอเคครับผมตอนนี้ก็ เสร็จแล้ว มาก็คนเขาไม่เคยขึ้นนะครับผมนี่ดูนะฮะโอ้ยอย่างสูงเลย640ใบนะครับผมวันนี้ ไปเชียงแสนนะครับผม เชียงรายอำเภอเชียงแสนนะดูดิ สูงปรี๊ดเลยฮะ ผมเองก็ไม่เคยใส่ด้วยนะ ไม่เคยเลี้ยงอ่ะเคยใส่อยู่แต่ไม่เคยเลี้ยงครับผมก็ต้องไปเลี้ยงเอง ดูฮะ โอ้โห ดูด้านหน้ากัน โอ้เป็นไง แจ๋วครับผม โอเค เดี๋ยวระหว่างขับไปก็เดี๋ยวถ่ายไปให้ดูเหมือนเดิมนะครับผมตอนนี้ก็โอ้โหสูงมาก แต่ก็ไม่ค่อยโยกเท่าไหร่นะเพราะว่า เรามัดแน่นอยู่ครับผม ยางอะไรแล้วก็พร้อมต้องมีอันนี้สำคัญเลยครับผมนี่ไฟสำคัญ <laughs> โอเค ไว้เจอกันครับผม โอเคครับผม เรามีเพื่อนร่วมทางนะ เป็นวัยรุ่นลังโฟมนะครับผมนี่วัยรุ่นลังโฟม อยู่ข้างหน้าเรา <laughs> เป็นเพื่อนร่วมทางนะครับผมเราก็ตามตูดเข้าไป เรื่อยๆฮะเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ถึง แยกตาคีนะนครสวรรค์ เป็นเวลา 4:30 นะครับผมจะถึงจุดหมายประมาณ ตีหนึ่งกว่าๆเกือบตีสองนะ โอเคแล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเป็นระยะระยะ
2 hours later.
โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว มาลงตะกร้าที่ เชียงแสนนะครับอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย เนี่ยกำลังลงกัน ก็ พอลงเสร็จแล้วผมต้องเอาตะกร้าขึ้นไปด้วย160ตะกร้านะครับผมไปที่สวนนะ ไปเอาส้มที่สวนที่อำเภอฝางอีกประมาณ100กว่าโล เอาตะกร้ามาลงไว้ที่นี่ฮะนี่เป็นบ้านนะครับก็ โอเคเดี๋ยวผมก็ต้องไป ขึ้นของต่อตอนนี้ 7 โมงแล้วต้องไปถึงฝางก่อน 9 โมงนะครับผมนี่ สูงๆแบบนี้เลยนะครับ640ใบโอเคไว้เจอกันตอนอยู่สวนที่ฝางแล้วกัน
2 hours later.
โอเคครับผมตอนนี้ก็เริ่มขึ้นแล้วนะฮะส้ม อำเภอฝางนี่ เริ่มขึ้นแล้วอยู่ในสวนเลยครับผมนี่ สวนก็อยู่ในเขาเลยนะ ต้องทอยออกไปนะครับผมเอาไป60กว่าก่อนนะ แล้วก็ที่เหลือก็เดี๋ยวเขาจะทอยให้นะครับ ดูนะครับนี่ส้ม จากต้นเลยดู นี่ครับ ส้มอยู่นี่ก็เยอะอยู่นะ แต่ว่ามันอยู่บนเขาครับผม อยู่บนเขานะทางก็ไม่ค่อยดีนะฮะเราต้องทอยออกไปถนนข้างนอกก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้นะครับผม ถนนที่เป็นลาดยางนะอยู่ใกล้ๆ อันนี้ก็รออีกสักประมาณ20ตะกร้าได้ครับผมเดี๋ยวก็ออกไปรอเขาข้างนอกแล้ว นี่นะครับ โอ้ บรรยากาศนี่แบบสุดยอดเลยตอนเช้านี่แบบหมอกนี่มองไม่เห็นทางเลยอะ บรรยากาศบนเขากำลังชั่งอยู่ตรงนู้น แล้วก็มีข้างในนู้นอีกนะครับโอเคฮะเดี๋ยว ถ่ายตอนทอยให้ดูแล้วกันน่าจะทอยประมาณ2รอบนะครับ โอเคครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็กำลังจะออกไปรอเขานะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูทางตอนเขามานะ ถ้าผมเอาออกไป150นี่ น้ำหนัก4 ตันนี่ผมว่าผมออกไม่ได้นะ ทางนี่แบบสุดยอดไปเลย ดูฮะทาง ผมใส่มา75นะ75ลัง 75ลังยังขูดนะครับผม คิดดู เพราะว่าหลุมมันใหญ่มากนะครับ หลุมมันใหญ่มาก เราก็ไม่รู้จะไปหลบทางไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย ตรงไหนเป็นหลุมเป็นหินเราก็ค่อยๆหยอดเอานะ โอ้ยอันนี้ก็ น่าจะเข้ากลางเลย เข้ากลาง โอ้โหนี่ดูหลุมข้างหน้านี่ครับผมสุดยอด เขาบอกให้เรามารอข้างหน้าตรงถนนลาดยาง มีต้นมะขามต้นน้อยๆเขาว่างั้นนะ เราเอามารอเขาเดี๋ยวเขาจะเอา โฟวินเขาใส่มาให้นะครับ เราก็รอ ในใจผมก็คิดว่าให้ทอยแต่ดีครับผมเพราะว่า ไม่น่าไหวนะรถเรา ถ้าสายย่อมานี่เสร็จเลยครับผมเส้นนี้บอกเลย สายย่อนี่จบเลยครับ ในกล้องมันอาจจะไม่ค่อยเห็นนะแต่ของจริงนี่แบบ หลุมใหญ่มากครับผมหลุมใหญ่มาก ตรงนี้ต้องตะแคงลง โอ้ย โอ้ยติดติดติด <laughs> ตรงนี้จะเป็นยังไงเนี่ย ทางโค้งแล้วก็มีหลุม ลึกมาก ขึ้นมานิดนึง
โอ้ย
ผมไม่รู้ไม่แน่ใจว่าในกล้องนี้ได้ยินหรือเปล่านะครับผม เสียงขูดเสียงกระแทกเสียงอะไรนะฮะ โอ้ย ไม่รู้ว่าในกล้องได้ยินหรือเปล่า ระยะทางออกมาข้างนอกนี่ประมาณ500 เมตรนะครับผมแต่ก็เป็นพักนี่ยังไม่สุดเลย <laughs> ทางก็ดีมาก อันนี้ก็เป็นงานไปกลับนะครับผมระยะทางก็ 2,000 กิโล นะไปกลับ 2,000 กิโล ใช้เวลา เท่าไหร่2 วัน สองคืน 2 คืนแล้วก็ไปเช้าที่นู่น2 คืน 3 วัน นะครับ โอ้ยทำไมไม่เอาหินก้อนนี้ออก ถ้ามาหนักๆนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยฮะ นี่ขนาดมาแค่ ตันกว่านะตันกว่า โอ้ เดี๋ยว หลบยังไงอะ
ให้เขาหลบให้
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับนะ
ขอบคุณมากครับผม
อ้าว
เอา
ให้เขาให้ป้าคนนี้ไปก่อนดิ ให้ป้าเขาไปก่อนแล้วแกก็ถอยหลัง
รถสวนมา2 คันฮะ เหมือนเขาทำที่หลบไปเหมือนเขารู้นะครับผม ขอบคุณครับ ถ้ามีรถสวนมาอย่างนี้เรียบร้อยเลยฮะ นี่ก็เป็นทางลงเขาแล้ว ลงเขาแบบทุลักทุเลครับผม โอ้ย ผมไม่กลัวอะไรฮะกลัวยางอย่างเดียว โอ้ยใช้เกียร์ลงไม่ได้ฮะเร็วเกิน เหยียบคลัตช์ลง เอ๊บโอ้ย เอ๊บเอ๊บ โอเค แถวนี้ก็มีสวนมะม่วงสวนส้มนะแล้วก็เป็นพวกข้าวโพดนะ ก็ทำไร่ทำสวนกันครับผมแถวนี้ มันเป็นภูเขาเนาะ บนดอย มีลำไย โอ้ย ตรงนี้เขาก็เรียกดอยอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะ รู้จักแต่ชื่ออำเภอครับ โอ้
เรียบรู้
เส้นทางหฤโหด เขาชู2 นิ้วเมื่อกี้ผมก็นึกว่าเขาสู้ๆนะ ที่ไหนได้รถมา2 คันครับผม <laughs>
โอ้ย
โอเค มาถึงแล้วปลายทาง
นี่ น้อย
ถึงปากทางแล้วครับ ก็บอกหาร่มจอด
เนี่ย
ร่มตรงไหนไม่รู้
แต่เขาบอกมาขามน้อย
ขาวน้อยมันปากทางอะ
ก็เนี่ย ก็มะขามน้อยคืออันนี้แหละถนนใหญ่นี่
ลม จอดร่มนู่นบ่โอเคครับผมเดี๋ยวผมหาร่มจอดรอเขาก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
2 hours later.
โอเคครับผมนี่ก็มาทอยกันแบบนี้เลย เนี่ยรถปะต่อมาจากทางนู้นนะครับ ผมก็ออกไปทางนี้ นี่ฮะ ใกล้เต็มละเที่ยวสุดท้ายแล้วครับผม โอเคเดี๋ยวไปเจอกันตอนคุมผ้าเสร็จเลย
2 hours later.
โอเคเราก็ออกมาแล้วนะครับ ออกมาซะมืดเลย
ว้าว
ตอนนี้ก็มาอยู่บนเขา เชียงดาวนะครับผมกำลังขึ้นเขาเชียงดาวนะ โอ้เขาเชียงดาวก็ถือว่าไม่เคยมานะครับผมมาครั้งแรก แล้วก็มืดเหมือนเดิมนะครับผม พอดีสินค้ามีปัญหานะ ก็เลยต้องออกมาสาย นะก็ เดี๋ยวถ่ายให้ดูสักแป๊บหนึ่งนะครับผมกำลังขึ้นเขาอยู่นะ เขาเชียงดาว โค้งก็เยอะนะครับโค้งก็เยอะอยู่ มองไม่ค่อยเห็นนะเนาะ มันจะมืดๆหน่อยนะฮะ ก็ไม่หน่อยนะมืดเยอะเลย ก็ขึ้นเกียร์2นะครับ
ไฟสูง
ขึ้นเกียร์2อย่างเดียว เกียร์3ขึ้นไม่ไหวฮะของ เกือบ4ตันนะครับผม โอ้ยโค้ง หักศอก โอ้ย งานเรานี่หฤโหดฮะ อยู่แต่ป่าแต่เขา โอเคครับผมเดี๋ยว ไปถ่ายให้ดูตอนถึงเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันมืดมากครับมองถ่ายไปก็ไม่ค่อยชัดนะ โอเคครับผม
2 hours later.
โอเคครับก็ลงของเสร็จเรียบร้อยนะ อาบน้ำอาบท่าแล้วก็นอนพักผ่อนสักแป๊บหนึ่งแล้ว ออกมากินข้าวครับผม ออกมากิน นี่มากินสเต็กนะฮะ นานๆทีเราก็ขอสักทีหนึ่งนะครับผม <laughs> ดูโหน่ากินมาก น่ากินมากน่ากินมาก โอเค ไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับเป็นงานไปกลับเนาะ 2,000 กิโล สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ